เงียบ What? My God, what is that? Oh, it's good. Howdy, to Flowey. Flowey the flower. ฮะ นายน่าจะเป็นคนตกไปใน Underground นี้ใช่ไหมล่ะ ไอ้นายเพิ่งเป็นคนใหม่ที่ตกมาจาก Underground นี้ใช่ไหม พร้อมหรือยังไปกันเลย โอเค ใจนั่นไหมนั่นคือวิญญาณของเธอเธอสามารถควบคุมมันได้ โอเค อ๋อฮะ อย่างเธอเริ่มจะขยับแล้วแต่ รู้สึกว่าเธอยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เธอต้องถ้าเธออยากแข็งแรงเธอต้องมีเลเวลให้มาก คือเลเวลเหรอ ไม่หรอคือความรักไงฮะ เธออยากได้ความรักฉันไม่ต้องห่วงฉันจะแชร์สิ่งนั้นให้ดู นะฮะ จุ๊บ ปบปั๊บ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 ไม่น่าเชื่อถือ อ่ะ แต่กูไม่น่าเชื่อถือนะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอา เฮ้ยเพื่อน นายพลาดไปนะ แล้วกันอีกครั้งดีกว่า นบ เอ้ยนี่มันตลกเหรอ ฉันตก เรนเดด มันไม่กระสุนนะปุ๊บ โอ้ย นายรู้ไหม แต่ว่าอันนี้ไปไม่ออก โอ้ย ได้แต่ซะ ไม่ เออ เออ What <laughs> สมไปดิมึง เป็นจึงน่าสงสารขนาดนี้ โอ้ไม่ต้องกลัวฉันเจ้าเด็กน้อยฉัน ทอเรียลผู้ดูแลลุนส์อ่ะฮะ ฉันมักจะผ่านมาที่ทุกวัน เพื่อรอว่าใครจะมีคนตกมาโอเค และเธอก็คือมนุษย์คนแรกที่มาที่นี่ในเวลานาวนี้เวลานาวนี้มาสิ ฉันจะพาไปที่บ้านของฉันทางนี้เลยโอเค วี แอม แจนำแจนำ เดี๋ยว เอออย่างนี้ This love so innocent ones อ่ะฮะ โอ้มีเซอร์ติฟิเคต ตามสิ่งอ๋อ จุ๊บ โอเค ลุ้นที่นี่เต็มไปด้วยพัซเซิลอ๋อฮะ มัน must have move from room to room โอเค อะไรเนี่ย โอเค อันนี้ไม่ เธอต้องกดปุ่มอีกปุ่มนะ ฉันไม่อยากให้เธอ ได้ไหม ทำไมอ่ะ กดก็ได้วะ แต่ที่มันจะอยู่แต่เอาไม่ทัน เธอต้องเรียนรู้การ มิ ง่าย มอนสเตอร์นั้นแค่ต้องการที่จะสู้กับเธอ อะไรวะ For time for conflict อะไรอ่ะ อย่าบอกให้สู้ คิดว่ามองตาม อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอ้า แค่นี้ ดีมากเธอทำได้ดีมากอ่าฮะ ดีตรงไหนวะ ไม่ เออ อุ๊ยอุ้ยตาย สู้ก่อนสู้เอ้ยเช็คแท็กทำไมเนี่ย <laughs> กลัวเป็นมึง โอ้โหมองตามด้วย คุณชนะคุณได้รับ0 XP และ0 บาทเพื่อ ผมไม่ได้ตังค์อะแม่อยากได้ตังค์อะอยากได้ตังค์ อย่าเด้อ วัด เอ๊ะไปไม่ได้ คุยอะ นี่คือ puzzle แต่ นี่จับมือฉันไว้ โอเค ไม่เสียบกูใช่ไหม อ๋อ สาธุอย่าเสียบกูนะ หวังว่ามันจะไม่เสียบกูแล้วกัน อันนี้ไม่เสียบเว้ย puzzle นี้มันอันตรายมากโอเค I am understand เธอทำได้ดีมากเธอทำได้ ดีมากเลยจุดเด่นของฉัน ฉันมีถามเธอ อ้าว เฮ้ย ทิ้งกู ไอ้สัตว์ทิ้งกู เอ้า เฮ้ยเหี้ยเขาบอกให้เดินไปสุดห้อง แล้วมึงทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ มึงบอกว่าอะไรวะ ฉันจะอะไรจำไม่ได้ อ๋อ ดีมาก เจ็บฉัน เรื่องเหินอะไรไป ฉันไม่มีวันทิ้งเธอแน่นอน โอเค ขอบคุณที่เชื่อฉัน อ๋อเพื่อเป็นการเทส ว่าเธอนั้นสามารถอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป นี่มันอันตรายมาก ฉันมีดีแล้ว ฉันจะให้โทรศัพท์กับเธอ โอเค ถ้าเธอต้องการอะไรโทรหาฉันได้ โอเค ลิงลิงโทรเลยจังวะเพิ่งเดินไปเมื่อกี้สวัสดี นี่คือทอเรียล ฉันอยู่ห้องทางขวานะ อ๋อ ฉันไม่ได้อยู่ห้องทางขวา ไหนวะ ไม่รู้ อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะ คลิก เอ้ย ตัวเมื่อกี้นี่หว่า สงสัยโดนดูดมาอยู่นี่นะ ริบบิท ริบบิท ขอโทษฉัน เอ้ย ขอโทษ ฉันเป็นมนุษย์ อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะ โอเค อุ๊ย พัตเตอร์ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ที่เซฟ อุ๊ย เก็บได้ไหมนะ อุ๊ย เก็บได้ ขโมยแบบ อ้าว ยังเก็บได้อีกเหรอ เก็บไปกัน เก็บ มันเก็บได้อีกเหรอ เก็บหมดเลยนะ อ้าว หล่นอีก เก็บพื้นดิ เอ้ย รออะไร เอ้ย ไปเถอะไป เดี๋ยวเซฟก่อน ได้ขนมมาแล้วอย่าทิ้ง เก็บไว้ก่อน What the hell รูปีรูปีฮะ โอ้ อะ รูปีนี่ โอ๊ย มันสแปรได้แล้ววะ โอ้ ตัง2 บาท โชคดีไป เจอได้ อ๋อ นี่จำได้ เฮ้ย อีปีก เอามาเมื่อไหร่นี้ จะ อ๋อ ลิงก์ อ๋อ โทรมา สวัสดี นี่ทอเรียล เออ รู้แล้ว อ๋อ ซีนามอนหรือบัตเตอร์สกอต บัตเตอร์สกอตแล้วกันนะ โอ้ คุ้นมากเลยโอเคคลิก ริงริงริงฮัลโหลไม่เจอโทรอย่างนี้นะโทรเร็วนะ โทรมา เพื่ออะไรวะโอเค เอ้า อ๋อสเปเดอร์นี่มา อีกแล้ว สวัสดี ฮะทำไมฉันถามมาเหรอ เปล่า นี่ลุกมาเอ้า โทรมาเพื่อ จะว่า จำได้ว่าอ๋อเอ้ย คือ อะไรวะ ได้โปรดอย่า เดินบนใบไม้ คือ เฮ้ยเดี๋ยว กูยังไม่ได้ทำหา brush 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 ฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ฮู้ ไปได้โอเคตัง2 บาทโชคดี ห้ามเดินบนต้นไม้อะจำได้ว่าตรงนี้มันเดินได้อยู่ เนี่ยก็เว้นไปแล้วก็ ประมาณนี้ไปแล้วก็ลงใช่ไหม เนี่ย เอา มาบ่อยอย่างวะ จะ ไลฟ์สดไม่บอกเลยเอ้าแกเองไม่อยู่นี่ จุ๊บ อ่ะ มาบ่อยชิบหาย มาบ่อยแล้วไม่ให้ตังค์กูด้วยนะไอเวน อ๋อ เนี่ย ว้าวว้าวน้องเดซี่ นี่มาผลักรอบๆมาด้วยจังหืม เธออยากให้ฉันขยับเหรอ โอเค ช่วยทำเพื่อนายกัน หืมเธออยากให้ฉันขยับไปอีกเหรอ ก็ได้ นั่นเหรอ ไม่ใช่ หืม เธออยากให้ฉันไปยืนอยู่บนปุ่มเหรอโอเคได้ ฉันคิดว่าฉันทำได้นะ ฮะ หืม อยากให้ฉันอยู่นั่นเลยเหรอ เก็บพูดเล่นไปแล้ว อยากตบมึงที่ไหน อ่ะแล้ว ดูเข้ามาใน Discord หิงกวนตีน เวอร์ซัมอ๋อได้หนึ่งตัวแล้วงั้นอันนี้แล้วกัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยรอดไป แปรสเปรไม่ใช่เป เดี๋ยว What the fuck <laughs> ดีดีดี นี่คือชีสที่ ทิ้งไว้นานแล้ว รู้สึกว่ามันจะ ติดกับโต๊ะ ติดแงก ซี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  รู้สึกว่าเขากำลังนอนอยู่ ผีตัวนี้พูดว่าซี นายกำลังหลับ ขยับเขาไหมหรือว่าไม่ขยับดิมันขวางเอา
น็อต พี่กินได้ไหม มันมีช่องอัดเลือด
เฟรดฟรดเอ้ย เฮ้ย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  อุ้ยรอดไปเลยทริตอ่ะ คุณ อะไรวะ ไปข้างหน้าแล้วทำมัน Really not feeling up to the right now sorry คือ อันเมื่อกี้ก็ไม่ได้อ่ะอันนี้แล้วกัน คุณทำให้ Napstep Book ยิ้มได้ฮะ เดิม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 โอ้โอ้ เชียร์ทีดิ คุณบอก Napstep Book กับเรื่องตลก อ่ะฮะ ฮ่า no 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 อ่ะอีกครั้งหนึ่ง Napstep Book ต้องการโชว์อะไรบางอย่างให้คุณดู ให้ฉันพยายาม ฉันเรียกว่า Dapper Book Block หรือ Book วะ เธอชอบมันไหม ไอเธอชอบมัน โอ้กูขโมยมาเยอะเลย เชียร์ที โอจี ไม่เห็นตอบเลยนี่ สงสัยดูอยู่ What the fuck? What is that? โอ้โห7 บาทให้กูซื้อทำไมวะไม่เอา แพง7 บาทเขาเรียกว่าแพงหรอวะกูไม่มีตังค์อ่ะไม่มีตังค์อ่ะ What the fuck เฮ้ย เฮ้ยทิวนี่หว่า Rabbit Rabbit กด F4 เพื่อการ อ๋อ full screen อันนั้นไม่ต้องบอกหรอก เพราะกูเล่นในมือถือ Rabbit Rabbit ฉันมีบางอย่างที่จะให้นุช นายรู้ใช่ไหมว่าการที่ monster ตั้งมันชื่อสีเหลือง เมื่อนั้นจะเป็นการสามารถ spare พวกเขาได้ นายคิดยังไงกับมัน Very helpful ช่วยได้มากเลย จำไหมการ spare เป็นการบอกว่าไม่อยากต่อสู้ โอเค โทรอะไรตั้งหนาวะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อฉันแค่อยากจะรู้ว่ามันทุกอย่างโอเคหรือเปล่า โอเคโอเคโอเคพอได้แล้วอย่าคุยนานกูจะเดิน คืออะไร ปึ๊บ เมียว what what อะไรเนี่ย โอ้ย what the hell eat your green กินสีเขียวของมัน ให้กินสีเขียวของคุณเหรอ โอ้ได้เลือดได้เลือด ขออีกทีที่ขออีกทีกูจะได้เลือดเต็มไปเลย no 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 มาอีกทีอีกที อยากจะให้เลือดเต็มไปเลย เลือดเต็ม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 ว้าวว้าวว้าวอู้ ไม่เอาละไม่เอาละพอละพอละ กูตาย กูตาย จะเอา Stop talking โว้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  โอ้ ไปแม่งเลย อะไรวะ โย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 เต้นเหรอ อ๋อเบอร์สี่2 บาท2 ตัว2 บาท800 ตัว800 บาทเลย เจี๊ยบ เจอทุกที รู้สึกว่ามันจะมีอาการบั๊กเกี่ยวกับเกมไม่มีเสียง เนี่ยเกิดอย่างนี้ แล้วกูก็ต้องมา เดี๋ยวรอจุด save ก่อน จุด save มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ อีโอ้นี่ไง เฮ้ย อะไรข้างล่าง Oh what's that พี่เหมือนเห็นอะไรขาวๆข้างล่างนะ อ๋อ Nap Step เอาหายไปเลย ห้องนี้จำได้ เอ้ย ห้องข้างบนเมื่อกี้เห็นแล้วว่าไม่มีอะไร ไม่ต้องลงไปแล้วกัน นี่มา ขอเลือดหน่อย เอ้ย ไม่ใช่ โอเค มาดินเนอร์ Fast storage Eat your green bit โอ้ โอ้ ไม่ได้กินเลย กินนะไม่ได้กิน กูโดนกินเต็มเต็มเอ้ายิงสเปรย์ไม่ได้ก่อน อยู่นิ่งๆเข้าไว้ ไม่เป็นไร โอ้โห เป็นละ เป็นละ Your stomach your green เออ โอเคตาแพ้ตาแพ้กูมีอยู่หนึ่งเบอร์หนึ่ง หนึ่งเลือดหนึ่งดิ ไม่ใช่เบอร์หนึ่ง เว้ย What is นี่คือสวิตช์กดมันหรือเปล่า กดไม่เกิด ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สวิตช์ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สวิตช์ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ๊ะ กูต้องเล่นอีกเลยใช่ไหมเนี่ย อะไรวะ อาชี อะไรวะอาชีกดอะไรอะไรวะ I'm gonna die man เอ้ย เจอบ่อยอย่างว่าแต่กูตบแม่งไง เข้าไปแกไม่ได้เดี๋ยวกูตาย เอ้า อะไรวะ อย่าบอกว่ากดผิดแล้วลงแล้วหล่นอะ มาไม่เอานะพวกไม่เอานะ งั้นกูก็คงต้องซูมเอาแล้วกัน เฮ้ยไอตรงนี้ไม่มี โอ้ยไง สีแดงแล้วกัน โอ้ยนี่ สเปรย์ใครไม่ได้เลยวะ กินก่อนเดี๋ยวกูตาย โอ้โห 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 เอาผักก่อน โอ้ย ไป เสียไปแล้วตัวนึงสเปรย์สู้ไม่ได้ดิ ก็ถึงเวลาพวก ใช่ไหมโอเคใช่วะ ไอชีก็ไลฟ์ในดิสคอร์ด เอ้า ไลฟ์เหรอ อ่ะ กูเดินมาหมดเลยอ่ะ เป็นครั้งแรกเนี่ยที่มีคนดูถึง4คน หรือเปล่าวะ <laughs> 5คนแล้วก็ว่าได้ มาบ่อยวะ เจอจุดเซฟไหนกูเดี๋ยวจะ กิน โอ้โอ้โอ้ สเปรย์ดิมึง เอาโยโยโยเอาโยกโยกไม่ใช่ละ ปุ่มเมื่อกี้น่าจะไม่ใช่น่าจะเป็นปุ่มไอ้นี่แน่เลยที่อยู่ข้างหลังเสาอีกอันหนึ่ง น่าจะเนี้ย กูทายนะ ถ้าถูกนี่ก็ <laughs> ถูกเฉย10 เมตร ไลซ่องใช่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 เลย เอาของก่อนเฮ้ยฮัลโหล บิดบิดบิด ฉันบอกเธอรู้อะไรวะ ไม่รู้ไม่รู้ไปไม่ออก What the fuck คุณเจอมีดของเล่น เก็บมาอ่ะใช้สักหน่อย ไม่ใช้ ตี แล้ว เก็บ